สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันกับคลิปที่ 2 นะครับ ในบทที่ 1 นะครับ Dimensional นะครับ Analysis นะครับ คลิปนี้จะกล่าวถึงเรื่องของเทคนิคการวิเคราะห์มิตินะครับ เทคนิคนะครับ การวิเคราะห์มิตินะครับ หรือว่าวิเคราะห์หน่วยนะครับ แล้วแต่นะครับ วิเคราะห์ได้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเราคุยกันไปแล้วว่ามิติกับหน่วยคือสิ่งที่มันผูกโยงกันนะครับ ซึ่งเทคนิคตัวนี้นะจำเป็นไม่จำเป็นนะครับ มันเป็นทริคในการโกงข้อสอบ ไม่ใช่โกงแบบทุจริตอะไรไม่ใช่นะครับ สมมติว่าข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบติดตัวแปร เช่น 1 G H นะครับ 2 G ส่วน S 3 S ส่วน G 4 root อะไรเงี้ยนะครับ สังเกตว่าตัวเลือกเนี่ยตัวแปรมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะวางต่างที่กัน เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เรื่องนี้ทำได้โกงได้เลยก็คือสมมติว่าเขาถามหาความเร็วอย่างเงี้ยอันไหนเป็นความเร็วนะครับ เราใช้การวิเคราะห์หน่วยได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณ สามารถตอบได้เลยอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเทคนิคนี้จำเป็นมากโดยเฉพาะฟิสิกส์สอวนนะครับจำเป็นมาก แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มใช้ไม่ค่อยได้แล้วเนาะ <laughs> อาจารย์ก็เริ่มแบบรู้มุกรู้กลวิธีในการทำโจทย์เนาะไม่ใช่สิหมายถึงว่าอะไรอาจารย์เขารู้อยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าวิธีแบบพวกนี้เนาะบางคนแบบวิเคราะห์หน่วยอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็ได้คะแนนเท่ากับคนที่มีความรู้อย่างนี้เนาะนะครับมันก็เสียเปรียบอะไรกันเล็กน้อยแหละก็มีพอประมาณนะครับไม่ใช่ทุกข้อเนาะแต่ว่าหนึ่งแหละช่วยในการตัดช้อยได้นะครับเผื่อแบบทำไม่ได้ทำไม่ทันนั้นจะมั่วโอกาสมั่วก็จะมีมากขึ้นนะให้มันถูกนะครับเนาะใช้ในการทำข้อสอบได้นะครับแต่ว่าก็จะต้องใช้หลายๆเทคนิคนะถ้าเกิดว่าใครจะเป็นสายแบบทำไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ต้องมีเทคนิควิเคราะห์หน่วยกับเทคนิคอื่นคู่กันซึ่งบทที่2บทที่3จะพูดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้กับทุกบทนะครับโอเคนะครับอย่างแรกเลยคือวิเคราะห์นะครับมิติหรือวิเคราะห์หน่วยก็ได้นะครับบางคนไปพะวงนะว่าจำมิติไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามิติบางทีอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับวิเคราะห์หน่วยก็ได้นะครับโอเคเนาะถ้าวิเคราะห์มิติไม่ได้นะก็คือจำตัวอักษรมิติไม่ได้เอ๊ะความยาวใช้ L อะไรเงี้ยก็ไปวิเคราะห์หน่วยแทนก็ได้เนาะเพราะว่า L ก็ผูกโยงกับเมตรปะ T ก็ผูกโยงกับอะไร VAT เนาะM มวลอะก็ผูกโยงกับกิโลกรัมอย่างเงี้ยวิเคราะห์อะไรก็ได้นะครับจะวิเคราะห์หน่วยหรือวิเคราะห์หน่วยฝั่งนี้หรือว่าวิเคราะห์มิติก็ได้นะครับต้องได้ทั้งคู่นะครับอย่างที่สองนะครับ ก็คือว่านะครับถ้ามีการบวกลบนะครับ จับนะครับมิติทุกคนนะครับ เป็นมิติเดียวกันนะครับ เช่น สมมติว่า v t อย่างเงี้ยเนาะ นะครับ v คือความเร็วเนาะความเร็วนะครับ v วงเล็บ t นะครับไม่ได้หมายถึง v คูณ t เนาะมันเป็นหมายถึงว่า v เนี่ยมีเป็นฟังก์ชันเวลานะครับเนาะโอเคเนาะเป็นฟังก์ชันของเวลานะครับ จะว่าบอกว่าเป็น 5t ลบ 2t กำลัง3เนี้ย นะครับ ถ้ามีการบวกลบเกิดขึ้นคือจับทุกคนเป็นมิติเดียวกันหมายถึงว่า vt เนี่ยก็จะมีมิติเหมือนกับฝั่งขวาเพราะว่ามันเท่ากันเนาะ ซึ่งก็ จะมีมิติเหมือนกันกับ 5t ตัวเดียวหรือ 2t กำลัง3ตัวเดียวเนี่ยนะครับจะมีมิติเดียวกันทั้งหมดเลย โอเคเนาะคือคนนี้คนนี้คนนี้มีมิติเดียวกันหมดเลยหน่วยเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเอามิติแล้วกันเนาะเราจะได้คุ้นนะครับ ความเร็วเนี่ยมีมิติเป็นอะไรนะ มวลไม่ใช่มวลพูดผิด ความเร็วคือระยะทางนะครับแต่กระจัดเนาะต่อเวลาก็คือ lt กำลังลบ1เพราะฉะนั้นเทอม 5t เนี่ยก็จะมีมิติเป็น lt กำลังลบ1 2t กำลัง3ก็จะมีมิติเป็น lt กำลังลบ1ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าอย่าง 5t เนี่ยเนาะ มีมิติเป็น lt กำลังลบ1นะครับ ถ้ามันคูณกันเนี่ยแปลว่ามิติก็คูณกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมิติของเลข5คูณกับมิติของ t ก็กลายเป็น lt กำลังลบ1ใช่ปะมิติของเวลามันคืออะไรครับคือ t เนาะเพราะฉะนั้นมิติของเลข5ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ lt กำลังลบ1หารด้วย t ได้อะไรครับ lt กำลังลบ2เนาะเพราะฉะนั้นสังเกตว่านะครับ เฮ้ยตัวเลขก็มีหน่วยเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แปลว่าอะไรที่จะสื่อให้ดูเนี่ยหมายถึงว่า บางครั้งนะครับ ค่าคงที่ ก็มีหน่วยเว้ย บางครั้งนะครับค่าคงที่ก็มีหน่วยด้วยนะครับแต่บางครั้งก็ไม่มีนะครับนะ บางครั้ง ก็ไม่มีนะแต่ให้รู้ว่าบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีนะครับแล้วแต่เนาะ ก็ไปดูเงื่อนไขดูสมการดูโจทย์ต่างๆนะครับเนาะก็ใช้เวลาบอกได้อย่างอันเนี้ย lt กำลังลบ2ถ้าพูดถึงหน่วยเนาะหน่วยก็จะเป็นอะไรครับเมตรต่อวิธีกำลัง2มันคือหน่วยของความเร่งปะ ถูกไหมคุณเนาะเป็นหน่วยของความเร่งเพราะฉะนั้นเลข5เนี่ยต้องเกี่ยวข้องอะไรกับความเร่งแน่ๆเลยไม่รู้นะครับนะบอกเฉยๆโอเคปะว่ามันเกี่ยวข้องกันนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเกี่ยวข้องยังไงนะให้ไปหาคำตอบในบทที่2นะครับเนาะ <laughs> นะครับถ้าหน่วยก็จะเป็นเมตรต่อวิธีกำลัง2นะครับหน่วย SI นะ อย่างเลข-2หรือว่าเลข2เนี่ยก็คือตัว เหมือนกันเนาะนะครับเครื่องหมายมันต่างกันเฉยๆนะครับ มันจะมีมิติหรือว่ามีหน่วยไหมคำตอบก็คือมีนะครับเนาะ ก็จะเป็น lt กำลังลบ1ใช่ปะถ้าเป็น 2t กำลัง3เพราะฉะนั้นมิติของ2คูณกับมิติของ t กำลัง3เนี่ยก็คือ lt กำลังลบ1ใช่ไหมครับ ซึ่งตัว t เนี่ยก็มีมิติเป็น t ก็คือเป็นเวลาเนาะก็คือเป็นเวลากำลัง3ใช่ปะ เพราะฉะนั้นมิติของเลข2ก็เลยเป็น lt กำลังลบ1เนาะ t กำลัง3คูณอยู่ย้ายไปหารเหมือนคณิตศาสตร์เลย นะครับก็จะได้เป็น lt กำลังลบ4อันนี้ถ้าเป็นหน่วย SI เนาะ ถ้าเป็นหน่วย SI เนี่ยมันก็คือเมตรต่อวิธีกำลัง4มันคุ้นปะ ไม่คุ้นนะครับปริมาณเนี้ยนะครับในทางฟิสิกส์เราไม่ได้ให้ความหมายว่ามันคืออะไรเนาะหน่วยพวกนี้นะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเคลื่อนที่หรือเปล่าไม่รู้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเป็นปริมาณที่นะเราไม่ได้โฟกัสเราไม่ได้สนใจนะครับประมาณนี้เป็นต้นแต่เอาเป็นว่าที่จะบอกคือบางครั้งเนี่ยค่าคงที่ก็มีหน่วยมีมิตินะแต่บางครั้งก็ไม่มีนะครับ อย่างที่3นะครับเนาะมันไม่เหมือนเทคนิคเลยอะนะครับดอกจำไว้นิดนึงก็ได้นะครับอันนี้ข้อควรรู้เนาะไม่ใช่เทคนิค นะครับ บางปริมาณ นะครับ อาจไม่มีมิติ บางปริมาณอาจจะไม่มีมิติ ก็คือปริมาณที่เกิดจากการเอาปริมาณจากการวัดมาหารกัน เช่นพวกสัดส่วนอะไรต่างๆเนาะเช่น เราอาจจะรู้จักคำนี้ สัมประสิทธิ์ความเสียดทาน คุณไหม เรื่องแรงเสียดทานเนาะสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเราจะไม่เคยมีข้อท่องสูตรตอนม.3 ม.2 เนาะ บางคนต้องแต่ประถมมีปะ <laughs> F เท่ากับมิว N อย่างเงี้ย เนาะ ไอตัวมิวที่ว่าเนี่ยก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานซึ่งฟิสิกส์เราไม่เรียนแค่นี้นะครับเราก็จะลงลึกไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะพูดเอาสูตรนี้มาใช้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวมิวเนี่ยก็คือตัว F เล็กส่วนด้วย N เนาะ F เล็กก็คือแรงเสียดทานนะ ใช่ปะ ตัว N เล็กตอนม.ต้นบางคนสอนถูกสอนว่าเป็นแรงกด <laughs> ตลกมากเลยนะครับไม่ใช่นะครับ บางคนสอนเป็นน้ำหนักด้วยซ้ำตัว N บ้าจริงๆนะครับนะ F เล็กอันนี้คือแรงเสียดทาน เป็นแรงชนิดหนึ่งเนาะไม่รู้จักก็ช่างมันนะครับไม่เป็นไรเนาะ ส่วนตัว N เนี่ยก็เป็นแรงเหมือนกันเป็นแรงอีกชนิดหนึ่งสองอย่างเนี้ยเป็นแรงทั้งคู่ครับ ซึ่งมีมิติเดียวกัน ไอแรงอะไรต่อท้ายก็ช่างมันนะครับนะจะพูดช่างตึ๊ดๆมีหยาบคายไม่เป็นไรก็ขอโทษนะครับนะเกือบแล้วนะครับ มันเป็นแรงเหมือนกันแรงอะไรก็ ช่างมันนะครับแต่มันเป็นแรงอ่ะเพราะฉะนั้นมันมีมิติเดียวกันเมื่อเอามาหารกันเนี่ยมิติมันเป็นไงครับ มันจะหายไปตัดกันได้ก็คือมิติเป็นศูนย์หรอไม่ใช่นะครับมิติของมันจะกลายเป็น1ครับโอเคปะ มิติของมิวก็คือมิติของ f หารด้วยมิติของ n ตัดกันก็กลายเป็น1เป็น1ก็คือไม่มีมิติครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นไอ้พวกสัดส่วนที่เกิดจาก ปริมาณ เดียวกันมาหารกันเนี่ยจะไม่มีมิตินะครับก็คือมีมิติเป็น1เนาะเมื่อไม่มีมิติก็ไม่มีหน่วยนะครับ แล้วทำไมเราเขียนเลข1เขียนเลข1ทำไมนะครับเอาออกนะครับโอเคเนาะ ยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะครับ โอเคนะ ตัวอย่างอื่นๆก็อาจจะมีแฝงๆอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเซน อันนี้ครับช็อตเด็ดอีกอันหนึ่งครับมุมครับ มุมเนี่ยที่เราคุ้นเคยนะครับ คือมุมองศาเนาะ นะครับ ขอโทษแบตเตอรี่นะครับจะหมดเนาะ มุมองศานะครับซึ่ง1วงกลมนะครับจะเท่ากับเท่าไหร่นะ360องศาเนาะในแคลคูลัสสอนไปแล้วนะครับเนาะ analytical cal นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะใช้นะครับทำไมลายมือเป็นแบบนี้ <laughs> เราจะใช้มุมนะครับ ในหน่วยของเรเดียนครับ เรเดียนนะครับ ออกเสียงดีๆนะครับบางทีมันจะมีคำคล้ายๆกันคำว่า gradient นะ ซึ่ง ความหมายไม่เหมือนกันนะครับเนาะ เรเดียนนะครับ เรเดียนคืออะไรเนาะทบทวนนะครับทบทวนเนาะเรเดียนคือมุมนะครับ ที่ นะ เกิดจากการเอาความยาวส่วนโค้งนะครับวัดจากตรงนั้นหารด้วยรัศมีของวงกลมนะครับ เราใช้สัญลักษณ์เป็นตัวธีต้าแล้วกันนะครับ เนาะ เลื่อนลงนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับสมมตินี่คือวงกลมเนาะนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือจุดศูนย์กลางถ้าสมมติว่าวัตถุเนี้ยเนาะพูดเชิงฟิสิกส์แล้วกันเคลื่อนที่กวาดมุมนะครับไปได้ธีต้าเนาะถ้าเป็นองศาเราก็จะเอาไม้โปรแทรกเตอร์วัดตัวนี้เราบอกว่าเฮ้ย60องศา ถ้าองศาต้องใส่หน่วยด้วยนะครับองศาหัวนอกตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรเดียนครับเราจะวัดความยาวส่วนโค้งตัวนี้ให้เป็นตัว L แล้วกันเนาะ แล้วก็วัดรัศมีตัวนี้ให้เป็นตัว R แล้วกัน นะครับ เรเดียนเนี่ยนะเรเดียนเนี่ยจะถูกนิยามว่านะครับเท่ากับ3อันนี้คือนิยามนะครับ ถูกนิยามว่า มันเกิดจากการเอาความยาวส่วนโค้งครับ หารด้วยรัศมีครับ โอเคเนาะ ความยาวส่วนโค้ง หารด้วยรัศมี ซึ่งหนึ่งรอบวงกลมก็จะมีความยาวส่วนโค้งเท่าไหร่เอ่ย ถ้าหนึ่งรอบเนาะ ถ้าหนึ่งรอบ หนึ่งรอบวงกลม ก็เป็น2พาย r ใช่ไหมนะครับ รัศมีก็เป็นเท่าไหร่ รัศมี r เนาะ r ตัด r เหลือ2พายที่เราเคยพูดอ่ะ2พายเท่ากับ360องศาเหตุผลนี้นะครับเนาะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราเอามุมเนี่ยไปใส่สูตรฟิสิกส์ต่างๆ สังเกตว่ามันเกิดจากการเอาความยาวหารรัศมี รัศมีคือรัศมีก็คือความยาวเนาะ จากจุดศูนย์กลางไปยังส่วนโค้ง มันก็คือความยาวแบบหนึ่งใช่ปะ เอาความยาวหารกันเนี่ย มิติเดียวกันหารกัน เพราะฉะนั้นมิติของมุมเป็นอะไรอ่ะ เป็น1เนาะ ก็คือไม่มีมิติเนาะนะครับ เขียนให้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มิติของมุมนะครับ มิติของมุมเนาะ ก็เกิดจากการเอามิติของ L หารด้วยมิติของ R ซึ่งมันคือความยาวสองคู่อะ L ส่วน L มันได้1ก็คืออะไรครับ ไม่มีมิตินะ แต่มีหน่วยไหม เฮ้ย แต่มุมมันมีหน่วยป่ะ เราพูดถึงเวลาเราพูดถึงมุม มันก็ต้องมีหน่วยเนาะ แต่มีหน่วยเว้ย หน่วยเป็นองศาหรือหน่วยเป็นเรเดียนก็ได้เนาะ แต่สมมติฟิสิกส์จะใช้เรเดียนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มุมเนี่ยเป็นตัวยกเว้นนะครับ เมื่อกี้เราพูดว่ามันไม่มีมิตินะ มันก็เลยไม่มีหน่วยเพราะสองอย่างนี้ผูกโยงกัน แต่มุมเป็นข้อยกเว้นนะครับว่ามันไม่มีมิตินะเรื่องมุมน่ะนะ มันไม่มีมิติ เพราะมันเกิดจากการเอาความยาวหารกันนะครับ มิติเดียวกันหารกันได้1เพราะฉะนั้นความมุมไม่มีมิติ แต่มีหน่วยครับ ซึ่งหน่วยเหล่านี้นะใส่เข้ามานะครับ หน่วยเหล่านี้นะครับ หน่วยเหล่านี้ใส่เข้ามาเพื่อแยกแยะครับ ให้มุมนะครับ แตกต่างจากค่าคงที่ทั่วไปนะครับ โอเคเนาะ หน่วยเหล่านี้นะครับ ใส่เข้ามาเพื่อแยกแยะนะครับ ให้มุมเนี่ยแตกต่างจากค่าคงที่ทั่วไป เช่นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเนาะ อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วมุมเป็นปริมาณที่ไม่มีมิติ ดังนั้นถ้าเราไปเจออะไรก็ตามที่เป็นมุมนะครับ เนาะ อยู่อะไรก็ได้ที่เป็นมุม เช่นอะไร เรารู้ไงว่าอะไรเป็นมุม ตรีโกณไงครับโอเคไหมเราไม่เจอมุมตามหลังตรีโกณเนาะนะครับ ถ้าเราเจอนะครับ อะไรก็ตามเนาะ หลัง ฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ ฟังก์ชัน ตรีโกณใช้ภาษาอังกฤษเฉยเลย ตรีโกโน เมทรีเนาะ ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ สิ่งนั้นนะครับ จะไม่มีมิติเฮ้ย จะมีหน่วยไหมมีหน่วยเป็นเรเดียนหน่วยเรเดียนก็คือไม่มีหน่วยนะ <laughs> จริงๆหน่วยเรเดียนบางกรณีเราละได้นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นปริมาณที่ มันไม่มีมิติเนาะถ้าเป็นเรเดียน นะครับปนกับคนอื่นเนี่ยเราอาจจะละหน่วยเรเดียนได้เนาะแต่ถ้าเป็นเรเดียนเฉยๆเนี่ยเราจะไม่ละ โอเคเนาะเพราะว่าให้มันแยกแยะกับปริมาณอื่นว่าเนี่ยมันเป็นมุมนะไม่ใช่แบบค่าคงที่ทั่วๆไปนะครับแต่เป็นว่าถ้าจะใช้การวิเคราะห์มิติเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ว่ามันมีมิติเป็น1ไปเลยก็คือไม่มีมิติโอเคปะนะครับ โยงเรื่องนี้หนึ่งเรื่องหน่วยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เรื่องหน่วยเราพูดว่านะครับถ้าเรเดียนนะครับ ปนกับคนอื่นนะครับ อาจจะละได้นะครับ เช่น เราเรียนไปเรียนไปเราเจอคำนี้นะ เรเดียน อะไรอะนั่นหนึ่งนะ กิโลกรัมเรเดียนต่อวิธีกำลังสองอะไรเงี้ยนะครับเราจะละเหลือแค่กิโลกรัมต่อวิธีกำลังสองเนาะ แต่นะครับถ้าเรเดียนเฉยๆห้ามละเนาะก็คือถ้าปนกับคนอื่นเนี่ยเราละได้ นะครับเพราะว่าเรเดียนเนี่ยเป็นปริมาณที่มันไม่มีมิติไงมิติเป็นหนึ่งเสียไปก็เท่านั้นนะมิติเหมือนเดิม โอเคปะ นะครับ และอะไรบ้างที่เป็นสูตรที่เป็นตรีโกณ พอจะนึกออกไหม นะครับ เช่น สมการคลื่นเนาะนะครับ y เท่ากับ เอาไม่เอาสมการคลื่นแล้วกันเอาสมการ simple harmonic ก็ได้นะครับคืออะไรวะไม่ต้องสนใจนะครับ x เท่ากับ a sin นะครับ omega t บวก ตัวอักษรอะไรเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวอักษรกรีกนะครับอ่านว่าโอเมก้านะครับโอเมก้ามี2ตัวนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับเนาะอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ เราบางคนจะเรียกมันว่าโอมนะไม่ได้ชื่อโอมนะ เขาไม่ได้ชื่อโอมเขาชื่อโอเมก้านะครับอันนี้คือโอเมก้าตัวเล็กนะครับเหมือน A ใหญ่กับ A เล็กอะประมาณนั้นนะครับเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่าตัวไฟนะครับตัวไฟถ้าไฟใหญ่นะครับเป็นตัวแบบ ไฟใหญ่คือแบบนี้เนาะ ไฟเล็กคือแบบนี้นะครับนะฮะโอเคนี่อันนี้ไฟใหญ่นะครับ เป็นตัวอักษรกรีกครับฟิสิกส์จะเจอตัวอักษรกรีกเยอะนะครับนะ เหมือนไปมาเหมือนเรียนภาษากรีกนะครับนะ สังเกตว่าไอสิ่งเนี้ย มันตามหลังตรีโกณเนาะเพราะฉะนั้นปริมาณเนี้ยทั้งก้อนเนี่ยจะไม่มีมิติครับ นะหรือต่อมีมิติไหมไม่มีมิติแต่หน่วยอาจจะมีเป็นเรเดียนเพราะมันเป็นมุมเนาะนะครับมันเป็นมุม ไม่มีมิติ หน่วยเรเดียน โอเคปะ ทีนี้เนี่ยนะครับแสดงว่า2คนเนี้ย ก็ไม่มีมิติทั้งคู่ เอาตัวหลังก่อนตัวหลังก็ไม่มีมิติ หน่วยเรเดียนโอเคปะหน่วยเรเดียน แต่โอเมก้า t สมมติละกัน t คือเวลานะครับ t คือเวลา นะครับมีมิติเป็น t เนาะหน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้นโอเมก้าเนี่ยถามว่าจะมีมิติไหมรอบนี้ คูณกันไม่ให้มีมิติ แต่เวลามีมิติเป็น t เนาะเพราะฉะนั้นโอเมก้าต้องมีมิติอะไร ถึงคูณกันให้มิติเป็น1อ่ะก็ต้องเป็น t กำลังลบ1ป่ะ เพราะฉะนั้นนะครับโอเมก้าเนี่ยจะมีมิตินะครับ t กำลังลบ1หน่วยก็เป็นนะครับ วินาทีกำลังลบ1พอคูณกันปุ๊บก็หักล้างกันไปกลายเป็น1นะไม่ใช่0นะ โอเคนะครับ โอเคเนาะแต่ถามว่าจริงๆเนี่ยเป็นวินาทีกำลังลบ1ไหมนะครับถ้าจะให้เขียนจริงๆมันต้องเป็นเรเดียนนะครับ ต่อวินาที เนาะแต่ว่าการเขียนเรเดียนต่อวินาทีกับวินาทีกำลังลบ1มันคือสิ่งเดียวกันเนาะเพราะว่าเรเดียนเนี่ยนะครับมันเป็นปริมาณที่ไม่มีมิติเราไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วมันปนกับคนอื่นด้วยเนาะก็เลยละได้นะครับโอเคเนาะแบบนี้ นะครับ อันนี้คือพูดเรื่องของตรีโกณนะครับ เนาะ จำไว้เลยว่าถ้าอะไรก็ตามเนี่ยตามหลังตรีโกณนะครับพวกนั้นจะไม่มีมิติแล้วค่าที่ออกมานะครับ ค่าที่ออกมาจากตรีโกณก็จะไม่มีมิติเช่นกันนะ ไม่มีหน่วยด้วยนะครับ ค่าที่นะครับ ออกมา จาก ตรีโกณนะครับ จะไม่มีมิติด้วยนะครับ ไม่มีเรเดียนด้วยเนาะสังเกตปะคอส พายส่วน3อย่างเงี้ย ก็คือ1ส่วน2เนาะ พายส่วน3มันคือเรเดียนแต่1ส่วน2ไม่มีหน่วยนะครับนะ และไม่มีหน่วยนะครับไม่ใช่เรเดียนด้วยนะรอบนี้ เช่น คอส60องศาคือคอสพายส่วน3เนี่ย เท่ากับ1ส่วน2เนี่ยอันนี้เรเดียนเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่เรเดียนนะครับเราจะไม่บอกว่าเป็น1ส่วน2เรเดียนนะไม่ใช่นะเพราะค่าที่ออกมามันไม่ใช่มุมนะครับเนาะเราจะไม่ใส่เรเดียนโอเคปะ ค่าที่ออกมาจากตรีโกณจะไม่มีมิติและไม่มีหน่วย นะครับ อันนี้คือพูดเรื่องตรีโกณนะแล้วถามว่ามีฟังก์ชันตัวอื่นไหมที่มันไม่มีมิติและไม่มีหน่วยเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วออกมาเยอะแยะครับ นะฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันนะครับเป็นแบบนี้กันหมดเลย เช่นครับ ฟังก์ชันยกกำลังเนาะ อันนั้นเพิ่มหน้าใหม่แล้วกันเนาะนะครับที่ไม่พอละ นะครับ ถ้าสมมติเราไปเจอฟังก์ชันเลขยกกำลังบ้าง เช่น นะครับ ที่อะไรดีที่เป็นเลขยกกำลัง นะครับ เอาเป็นe กำลังนะครับนะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ something นะครับนะ อ่ะ ใส่เป็นนี้แล้วกันหัวใจเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ <laughs> e กำลังลบ1ส่วน2 mv กำลัง2ส่วน kbt นะครับคืออะไรวะนะครับ เอาเป็นว่าคือปริมาณอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับหัวใจเท่ากับสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับนะ โน้ตไว้เลยว่านะครับฟังก์ชันนะครับ เลขยกกำลังเนาะ แล้วก็รวมไปถึงลอการิทึมนะครับ เนาะก็จะเป็นทำนองเดียวกันก็คือว่า ค่านะครับที่ใส่ไปเนี่ยสมมติว่า a กำลัง x อย่างเงี้ย ตัว x นะครับก็ไม่มีหน่วย เนาะ ค่าที่ออกมานะครับก็ไม่มีหน่วย โอเคปะนะครับหรือลอการิทึมก็เหมือนกันเช่น ln นะครับไม่ใช่ ln นะเขาไม่นิยมอ่าน ln เนาะนะครับ ฝรั่งนะฝรั่งก็จะอ่านว่า log นะแต่ว่าเพื่อความสับสนนะครับนะพี่จะอ่านว่า natural log นะครับนะ natural log x นะครับนะ ไอตัว x ที่ใส่ไปก็เหมือนกันก็คือไม่มีหน่วยนะครับเนาะ แล้วข้างก้อนเนี่ยนะครับก็ค่าที่ออกมานะครับ ก็ไม่มีหน่วยนะครับ แต่ในบางกรณีก็มีนะที่แบบว่าเราต้องการจะพลอตกราฟนะครับให้มันเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยแล้วเราเอาปริมาณที่มันมีหน่วยไป take natural log นะครับได้ไหม ได้นะครับแต่มันไม่ใช่สูตรนะ ถ้าเป็นสูตรนะครับเป็นสมการมาเลยเนี่ยนะครับ ตัว exponential แล้วก็ logarithm ตัวมันไม่มีหน่วยตัวที่ใส่ก็ไม่มีหน่วยนะครับ โอเคแล้วตัวที่ใส่แล้วค่าที่ออกมาก็จะไม่มีหน่วยทั้งคู่ถ้าเป็นสูตร เช่นอย่างเงี้ยครับฝั่งซ้ายนี่เนาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแบบเนี้ย แบบนี้นะครับนะตัวเนี้ย นะทั้งก้อนเลยนะครับไม่มีหน่วย ไม่มีมิติด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นค่าคงที่อย่างหนึ่งครับเป็นค่าคงที่อย่างหนึ่งเช่นเลข3อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับไม่มีเลขไม่ใช่ไม่มีเลขไม่มีมิติไม่มีหน่วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว2อย่างเนี้ยนะครับจะมีมิติเดียวกันสังเกต นะครับ2อย่างนี้จะมีมิติเดียวกันเนาะเพราะว่าอันนี้สมมติมิติเป็นอะไรเดียเป็น x ละกันเนาะแทน L แทน M แทน T อะไรก็ได้ว่าไปอันนี้มิติเป็น1อ่ะใช่ปะ x คูณ1ก็ได้ x เพราะฉะนั้น2อย่างนี้มิติเดียวกัน นะครับ และสิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คืออีกก้อนเนี้ยนะครับนะ จริงๆเอาแค่นี้ก็ได้เนาะนะครับ ก็จะไม่มีหน่วยเหมือนกัน ไม่มีมิติเหมือนกันนะครับ ก็คือว่านะครับ mv กำลังสองส่วน kbt เนี่ยนะครับ มิติของมันไม่มีก็คือมิติเป็น1นั่นเองนะครับ แปลว่าอะไรครับ มิติของ m มิติของ v กำลังสองหารด้วยมิติของ kb แล้วก็มิติของ t เนี่ยเป็น1นะครับ m นี่น่าจะหมายถึงมวลเนาะ ก็มีมิติ m ใหญ่เนาะนะครับ v นี่คือความเร็วมิติเป็นอะไรครับ lt กำลังลบ1เนาะทั้งหมดกำลังสอง kb นี่อันนี้คืออะไรอันนี้เราไม่ทราบนะครับนะ ส่วนตัว t นี่คืออุณหภูมิมิติเป็น t เหรอ ไม่ใช่เป็น k นะครับ เท่ากับ1ใช่ปะ ถ้าอยากรู้มิติ kb หาได้ไหม มิติ kb เราหาได้ปะ ควรจะหาได้นะครับ ก็คือเป็นอะไรเอ่ย พี่จดไม่เป็นระเบียบนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เป็นระเบียบแล้วกันนะครับเนาะ ได้อะไรอ่ะ ก็ย้ายข้างนะ ย้าย kb ขึ้นไปเนาะนะครับ ก็จะเป็น ml กำลังสอง t กำลังลบสอง k กำลังลบ1อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้หน่วย SI บ้าง หน่วย SI ก็จะเป็นอะไร M คือมวลไม่ใช่เมตรนะครับ เป็นกิโลกรัมเนาะ L คือความยาวก็เป็นเมตรกำลัง2 T คือเวลาวินาทีกำลังลบ2 K คืออุณหภูมิก็เป็นเคลวินอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกำลังลบ1ลืมไปนะครับ นี่ก็จะเป็นมิติของ KB นะครับ KB เนี่ยเขามีชื่อนะเขาเรียกว่า Boltzmann นะครับ constant นะครับ ก็คือค่าคงที่ของ Boltzmann เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นค่าคงที่ที่มีหน่วยนะครับ บางครั้งเขาจะเรียกว่าค่าคงที่ของ Boltzmann นะภาษาไทยเรียกว่า Boltzmann นะครับ Boltzmann จะเจอในเรื่องของ thermodynamic นะครับ ตัวนี้เนาะ KB นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยนะ อันเนี้ยไม่มีหน่วยครับไม่มีหน่วย โอเคเนาะนะครับ หลายๆอย่างที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ได้ ข้อสอบก็มีนะครับเป็นสอวนมีนะครับนะ วิเคราะห์หน่วยเนี่ยมีนะครับ ปีละข้อนะบอกมันน้อยนะปีละข้อ แต่เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกข้อเลยนะ คือเทคนิคของข้อเนี่ยไม่ได้แค่ข้อเดียวคือข้อวิเคราะห์หน่วย แต่ข้ออื่นที่เป็นกลศาสตร์เป็นความร้อนไปเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ วิเคราะห์หน่วยได้นะ บางข้ออาจจะดักไม่ให้เราวิเคราะห์ได้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้เทคนิคอื่น แต่ว่าข้อที่วิเคราะห์ได้เราก็ควรจะทำนะครับ การสแกนว่าข้อไหนวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะ เวลาไปทำโจทย์เดี๋ยวจะบอกว่าข้อไหนมันทำได้ข้อไหนทำไม่ได้นะครับ เวลาคลิปที่เป็น tutorial นะครับ โอเคเนาะ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ เรื่องของการวิเคราะห์มิตินะครับเนาะ ทีนี้นะครับ คลิปหน้า นะครับ เราจะไปดู handout นะครับนะ เอกสาร handout นะครับ เนาะว่าคลิปนี้เริ่มยาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ